ปัญหาการบุกรุกป่าที่มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้หลายภาคส่วนกังวลถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะนี่เป็นแนวคิดหนึ่งที่นำมาแก้ปัญหาด้วยการรวมกลุ่มของหมอภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่ที่จังหวัดชุมพรค่ะพวกเขาได้ร่วมกันพลิกฟื้นผืนป่าให้กลายเป็นสวนสมุนไพรของชุมชนด้วยความที่เห็นคุณค่าของสมุนไพรที่ใช้รักษาคนในชุมชนมาตั้งแต่โบราณติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองเครือข่ายภาคใต้ค่ะ
พื้นป่าสาธารณะนาพญาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของสำนักงานสวนป่าเพื่อปลูกป่าสงวน เมื่อป่ามีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ก็ได้ย้ายสำนักงานไปที่อื่นแต่ปัจจุบันนี้พื้นป่าแห่งนี้ถูกบุกรุกทำลาย ทำให้ต้นไม้ย่อยลดจำนวนลงเป็นอย่างมาก
สถานที่ตรงนี้พอดีส่วนป่าเดิมเขา มาตั้งเป็นสำนักงานในนี้เสร็จแล้วก็มาปลูกไม้ ตามบนเขาตามไรแล้วก็ทีหลังเมื่อไม้โตเต็มที่เขาไปเขอื่น เมื่อไปเขอื่นเถตรงนี้โทษถอดทิ้งไว้ ประมาณเรา เกือบสิบปีนะ
ลุงอุดมหรือหม้อดมและสมาชิกกลุ่มหม้อพื้นบ้านในตำบลนาพญา อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรรวมตัวกันสร้างสวนป่าแห่งนี้
อาจจะมีบ้าน
ให้เกิดประโยชน์
เราจะไปตักได้บ้าง
โดยการปลูกพืชสมุนไพรแซมไปกับต้นไม้ใหญ่ในสวนป่าเพราะเห็นความสำคัญว่าสมุนไพรเป็นตัวยาสำคัญในทางการแพทย์แผนโบราณแต่นับวันต้นสมุนไพรก็จะหายากขึ้น
คือต้องการให้หลวล้านไผ่ไผ่ข้างหน้าจะได้ฉายซ้อยในนี้หมาขึ้น และจะได้ให้คนในตำบลนาพญาเนี่ยจะได้ รู้จักห่วงแห่นสมบัติ ที่ลำขาเนี่ยที่ห้ามไม่ได้แล้วเนี่ย จะได้ อนุรักษ์กันจะช่วยกันดูแล
ความพยายามของหมอผืนบ้านกลุ่มนี้ ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ เขายังคิดที่จะสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้แพทย์แผนไทย เพื่อให้คนทั่วไปและเยาวชนเข้ามาเรียนรู้ โดยคิดที่จะถอดผ้าป่าสมุนไพรและทำพิธีบวชป่าเพื่อให้คนส่วนใหญ่รู้ว่าคุณค่าของต้นไม้และช่วยกันรักษาป่าหมอพื้นบ้านกลุ่มนี้ยังพยายามที่จะสร้างที่นี้เป็นศูนย์การเรียนรู้แพทย์แผนไทย เพื่อให้คนทั่วไปและเยาวชนเข้ามาเรียนรู้ โดยจัดงานถอดผ้าป่าสมุนไพรและทำพิธีบวชป่าเพื่อให้คนส่วนใหญ่ได้รู้ว่า คุณค่าของต้นไม้
กระที่ที่คือท่าตาแดง
และช่วยกันรักษาป่า
ท่าตาแดง ซึ่งจองการว่าจะเอาเหลือนทั้งช่องสามจุดนี้เข้ามาโผล่มาทำให้เป็นผืนแผ่นเดียวกันจองการให้ <coughs> เด็กนักเรียนเด็กรุ่นหลรุ่นลั่นข้างล่างเนี่ย มันจะได้สืบทอดเจตนารมณ์ของผู้สูงอายุ จะได้ช่วยกันดูช่วยกันแลช่วยกันปรับปรุงในเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย ยาบางขนาดก็ไม่ต้องไปพึ่งพา หม้อทาง ตำบลอื่นนะก็เลยเข้ามาห้าในนี่ได้มาห้าหม้อหม้อใครอะไรต้องการ สมุนไพรอะไรกี่อย่าง
แม้ว่าวันเวลาของหมอพื้นบ้านกลุ่มนี้จะยังเข้าสู่วัยชราแต่ยังพยายามสร้างสรรค์ต่อให้เห็นความสำคัญของผืนสมุนไพรพร้อมกับรักษาพื้นป่าของชุมชนเพื่อไม่ให้ถูกทำลายเพื่อสืบทอดภูมิปัญญาในด้านแพทย์แผนไทยให้สามารถคงอยู่กับสังคมไทยให้ยาวนานที่สุดวิศรุต หมายจันทร์ถ่ายภาพอานนท์มีซี่นักข่าวพลเมืองภาคใต้รายงาน